เมืองพวนแว่งเสียงขวงเป็นเมืองหูหานที่เก่าแก่เมืองหนึ่งของเราซึ่งมีประวัติความเป็นมาบ่ต่ำกว่า1.3ึ่งหอยีนับตั้งแต่คุณบุลุมลาสาธิราชบรรพุนของเสื้อสาตวรลาวได้แบ่งเมืองพวนให้ขุนเจืองหรือเท้าเจ็ดเจืองเพะเป็นบุตรผู้ที่เจดของคุณบุลุมไปปกครองในปีขศ7 5 7ตามตำนานลาว่า เท่าเจ็ดเจืองได้ขี่ซากลงมาทางภาคใต้ของเมืองแขนเขตเดียนเบียนฟูเวียดนามปัจจุบันตามการแนะนำของพวกอ้าทั้งหกพอถึงเขตป่าใหญ่แห่งหนึ่งอยู่แถวบ้านพุนแยงทางไปท่ทาเวียงเสียงคุงสร้างที่เท่าเจ็ดเจืองทีมานั่นโบโยมออยางไปโตมิตยางวนเวียน ข่วงไปข่วงมาอยู่เท่าจะเจืองขิดว่าสร้างเมื่อยก็เลยพักให้สร้างได้กินน้ำกินหญ้าอยู่บริเวณนั้นต่างพักพรแนนแล้วจึงเดินทางโตไปปรากฏว่าหลังพักพรสร้างก็ยังบุยมเดินหน้าโตไปยังข่วงทางไปอยู่คือเก่าเท่าจเจืองจึงมาขิดได้ว่าอาจจะเป็นนิมิตหมายอันเป็นมุคลในบริเวณนี้จึงสร้างให้ภัยพุนที่ติดตามไปนำ พักอยู่ที่นั่นแล้วปรึกษาหาลือกับหมอโหนที่ติดตามไปนําซึ่งหมอโหนและภยัยผลทุกคนล้วนตืเห็นพร้อมเป็นเอกภาพกันบาบริเวณนี้เป็น,นดินแดนที่มีอาถารใหญ่เป็นบนที่มีต้นไม้สูงใหญ่จํานวนลวงหลายอมหอบหากจะสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่นี่คงจะเกิดพวมอุดมสมบูรณ์พูนซุขโดยอาศัยกิริยาที่สร้างเวียนหิเวียนหวงบบยอมเดินหน้าต่ตไปนั่น จึงเอื้นซื่อบริเวณนี่ว่าสร้างขวงโตมาจึงเพี้ยนเสียงมาเป็นเสียงขวงอยู่บริเวณเมืองได้พากันสร้างเจดีย์อันซักซิ์ขึ้นซึ่งเอิ้นม,มาพระธาธาพังพายอันเป็นที่สักกะลบูษาของสามัญสุนสืบมาของสาวพวนทั้งหลาย แต่น่าเสียดายพระธาตุทาพังพายที่ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าทางด้านวัฒนธรรมอันทมิตรของขุนเชียงยังบูลงเหลือมาฮอดปัจจุบนันนี้ทรัพย์สมบัติของขุนเจียงยังคงเหลือไว้แต่ห้หินหเหล่าเจียงที่สามารถสู้แดดทนฝนและผ่านเสือสงครามมานนบหลายสิบพันครั้งยืนอยู่เคียงคู่กับขุนลาวสาวขวนมาวัวพันปี ตลอดระยะพันกว่าปีที่ผ่านมานั้นเมืองควนได้สร้างและสะสมเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์โมดกทางด้านศิลปะวัฒนธรรมอย่างมากมายกายกองอันเป็นที่ขึ้นสื่อลือสาไปทั่วทางภายในและต่างประเทศ นอกจากจะมีธงไห,หินที่เป็นพญานแห่งความตดดเด่นทางด้านวัตถุมุหารแล้วเมืองพวนยังมีเอกลักษณ์ทางด้านศิละปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามซึ่งมีอันแตกต่างจากเมืองอื่นๆสิน่นสำเนียงปากเวาการขับลำที่ของประเพณีความเสื่อถือยาวเหือนและอื่นๆเป็นต้นคำว่าพวนหรือเมืองพวน จะได้สื่อมาจากแม่น้ำสายหนึ่งซึ่งมีซวบาน้ำพวนแม่น้ำสายนี้ไหลมาจากทิศตะวันออกเสียงเหนือของตัวเมืองเสียงหวงมาปองใส่แม่น้ำยิวระหว่างบ้านปูนแยงกับบ้านเพียวัดเป็นบนเดียวกันกับที่ตำนานเราว่าฮอดบอนนี้สร้างบ่ยโยมยางโตไปหรือพวนอาจจะเป็นสื่อของเผ่าไต้ลา ที่นิยมอยู่ในที่หาบสูงหรือภูเพียงโน้นสูงพวกคำว่าควรคูนผนมีความหมายในแง่ว่าสูงเส้นเดียวกันและในคลิปนี้ก็ได้เสนอเกี่ยวกับทีม้าของสื่อเมืองควรหรือว่าทีม้าของเส้นขวงในคลิปต่อไปจะนําเอาผู้สวบดานของเมืองควรหรือว่าประวัติของเมืองควรและสาวควรมานําเสนอให้บรรดาษานได้หับซุ้ม ขอให้ทานกดไลค์กดแสและกดติดตามไว้เพื่อบ่ใย้พพาคดคลิปดีๆจากซ่องของพวกเฮา